ดีจังเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ทำเพียงเครือข่ายอย่างเดียว เขามีหลาย channel ให้เราทำนะคะครั้งแรกที่ทำนี่ก็คือเปิด เปิดอินเทอร์เน็ตเลย แล้วก็เข้า Google เลยว่าเขาขายออนไลน์กี่บาท นะ ก็คือตัวนี้เนี่ยถ้าเราดู อ่าเอาตัวแรกเลยก็คือตัวไอ สมุนไพร คาวตองของเราเนี่ยนะคะ ในอินเทอร์เน็ตใน ในเน็ตหรือว่าในอันนี้ของเราเนี่ยถ้าเป็นใน Shopee จะเป็นน้ำมันสนเข็มแดงก็ขายแพงกว่าราคาสมาชิกเยอะเลย เราสามารถที่จะเอาไปขาย ในออนไลน์ได้สบายๆเลย สร้างราคา gap ราคาที่เราสามารถทำได้ ราคาปลีกข้างขวด เก้าร้อยห้าสิบ อันนี้มันคือ gap ที่ขายปุ๊บกำไรจับเลยก็คือกำไรปลีก หรือแม้แต่เราแนะนำเราก็ยังได้ gap ตรงนี้ อันนี้คือ margin ที่จับต้องได้เงินสดทันที ต่อมาก็เข้าสู่ระบบของของของการตลาดอีกทีหนึ่งหมายถึงว่าเรื่องของค่าแนะนำโครงสร้างรายได้อะไรก็ว่ากันไป อันนี้นะคะ แต่ที่หมายเดินตามสินค้ามาตัวแรกเลยก็คือ เติมฝัน วิตามินเติมฝัน เพราะอะไรเพราะว่าลูกค้าที่ใช้ในครั้งแรกเนี่ยโทรตาม เมื่อไหร่มึงจะมา <laughs> อันนี้พูดภาษาบ้านเราเนาะ เมื่อไหร่มึงจะมา ก็คือเพราะอะไรเพราะว่า ตัวเราเองเนี่ยใช้วิตามินเติมฝันกับข้าวเนาะ ปีแรกที่เกษียณไปลงทำนาเองเลย ใช้ที่ดินที่ทำก็คือสามไร่หนึ่งงาน แล้วนาเนี่ยมันเป็นขี้เอียดไหมคะภาษาอีสานเลย มันมันเขาเอาไปขูดขูดขูดหน้าดินแล้วเอาไปต้มเกลือได้นะคะ ผืนนาตรงนั้นน่ะเป็นขี้เอียดดิน แต่ว่าเราเองเนี่ย ก็ใช้วิตามิน ดินเติมฝันของเราเนี่ยนะคะ ไปหว่าน หว่านแล้วก็ไถกลบนะคะ ไถกลบก็คือไถกลบอยู่สามวัน แล้วค่อยไปตี แล้วค่อยหว่านข้าวเนาะ ปรากฏว่าปีนั้นได้สามอุ้ม คือรวงคือประทับใจก็คือว่าเราจะไม่ใช้เคมีเลย เราไม่ใช้ยาฆ่าหญ้า เราก็เดินลงลงไปในนานะคะ ดินเนี่ยจากที่มันแข็งแข็งอ่ะ มันจะนุ่มลง มันจะนุ่มลงคือเท้าเรา ลงไปเวลาเราเราอันนี้เราจะเห็นเลยว่า ดินมันจะท่วมขึ้นมาบนหลังเท้าเรานั่นจะแสดงว่าดินเราดีขึ้น เห็นเห็นเลยนะคะ อันนี้ เห็นเห็นเลย แล้วก็ ข้าวเนี่ย มันจะตั้งตรง รถเกี่ยวจะชอบมาก ข้าวในนาของเราไม่มีล้มเลย รวงยะรวงยาวแต่ข้าวไม่ล้มอ่ะ อันนี้คือคือหัวใจของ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 คนทำนาเลยนะ แล้วก็ อันนี้คือเรื่องของ อันนี้แต่ว่าเอาไปใส่ ที่บ้านปลูก ไผ่กิมซุงนะคะไผ่กิมซุงซึ่งก็ใส่ไม่เป็นก็มีโทรถามคุณนวพัฒน์ว่าใส่ยังไงเขาก็บอกว่าเอาไปโรย รอบกอแล้วก็เอาจอบสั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 บให้มันให้น้ำมันไม่ไหลไปทางอื่น ปีนั้นนะคะหน่อไม้หนึ่งหน่อเนี่ยสองโลครึ่ง ชั่งกิโลนะสองโลครึ่งค่ะ แล้วก็ คือเอาออกจากสวนไม่ได้ต้องเอารถเข้าไปทอยออกมาเพราะมันมันก็มีอยู่ยี่สิบกว่ากอปีนั้นก็สร้างสร้าง คือหนึ่งคนกินกินแล้วชอบเพราะมันมันจะคือไผ่กิมซุงมันไม่มีเสี้ยนอยู่แล้ว เสน่ห์ของเขาแต่พอเขาหน่อใหญ่เนี่ยคนที่เขาชอบต้มหรือชอบอะไรจะจะชอบมาก อันนี้ แล้วก็ คนที่ปลูกสมัยก่อนก็คือที่ค้นหาเติมฝันครั้งแรกเลยเนี่ยก็เพราะว่าเป็นนายสถานีถ้าคนที่เป็นเหยื่อของ กระท่อมกับ กับกับ ตัวที่ปลดล็อกตอนปีที่ปลดล็อกเนาะ เราก็ตามหา คือหนึ่งเงื่อนไขเขาว่าจะรับซื้อก็คือไม่ต้องไม่มีเคมี พอปุ๋ยเราก็ต้องหาปุ๋ยที่มันไม่มีสารตกค้าง ซึ่งเติมฝันเนี่ยไม่มีสารตกค้างเลยนะคะ แล้วก็ แล้วไม่มีสารตกค้างไม่เท่าไหร่นะคะแต่มันมีตัวที่เป็น ดรอส ดรอส นี่มันจะไปย่อยอะไรที่ตกค้างอยู่ในดินได้ด้วย เพื่อนอีกคนนึงนะคะเขาปลูกกระท่อมแล้วส่งอเมริกาอยู่ที่ใต้นี่นะคะ เขา อ พอพอพอรัฐบาลปลดล็อกเรื่องกฎหมายปั๊บ กาแฟสตาร์บัคมาเลย มาซื้อกระท่อมจากชุมพร แต่สิ่งที่ได้ก็คือเขาเข้าไปเอาเข้าแลบที่อเมริกาแล้วเนี่ยมันไม่ผ่าน มันมีสารตกค้างนะคะเขาใช้วิตามินเติมฝันของเราหกเดือน แล้วเขาก็เข้าแลบใหม่ เขาก็ ไม่มีสารตกค้างค่าไมทาไจนีนก็สูงขึ้นด้วย อันนี้คือมันเป็นสิ่งประทับใจนะ ประทับใจแล้วก็วันนี้ก็เลยอยากบอกว่าสำหรับคนที่ลอกนาที่ลอกลอกหน้าดินนะคะ ที่ศรีขอรภูมิเนาะของของปีหกเจ็ดเนี่ยเราจะมีลูกค้าอยู่คนหนึ่งเขาเขาลอกหน้าดิน แล้วแล้วข้าวมันจะเหลือง ของนาของคุณครูคำพีเนี่ยขออนุญาตพูดชื่อท่านนะเพราะว่า เขาเอาวิตามินดินเติมฝันเราไปหว่านเนี่ย ข้าวเขาเขียวแต่ว่าละแวกเดียวกันที่ลอกเหมือนกันเนี่ยยังเหลืองอยู่เลยนะคะแล้วปีถัดมาก็คือปีหกแปดเนี่ย เขามัวแต่ไปหาคือไปเข้าโรงพยาบาลนะคะเดี๋ยวแม่เข้าเดี๋ยวพ่อเข้าเดี๋ยวลูกเข้าเขาก็เลยไม่ได้หว่านปุ๋ย พอเขาไปที่นาปรากฏว่านาเขายังเขียวอยู่เลยอ่ะ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ นั่นหมายถึงว่าวิตามินดินเติมฝันของเราเนี่ย มันไม่ระเหิดหายไปเหมือนพวกเคมี อันที่หนึ่ง อันที่สอง มันทำให้ปรับปรุงโครงสร้างดินดีขึ้น
พุทราสามรสเจ้าของสวน
อันนี้ค่ะ ก็เลย